จะมาอัปเดตให้ดูนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้มาอัปเดต วันนั้นป้านุชได้ปลูกผักหวานไว้นะคะทุกคนจ้า ว่าเขาจะตายไหมเนาะเนี่ย ปลูกก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ย เขาก็เริ่มโตแล้วนะคะทุกคนเนี่ยเขียวเนาะ เอ่อ ปลูกจ้า จะไม่ไป <laughs> น้องๆก็กวนนะคะทุกคนน้องหมา ดูนะคะทุกคนจ๋า เขาก็จะแตกยอดแล้วนะคะผักหวานของป้านุชเนาะ อืมป้านุชก็จะปลูกไปอย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาอัปเดตให้ดูเนาะตรงไหนมั่งนะคะ ปลูกเต็มเลยป้านุชก็ใช้หลักปักสีดำๆนะคะทุกคน อืม จะพาไปดูริมนู้นอีกนะคะทุกคนจ๋า ตรงนี้อีกนะคะทุกคนเขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ เนี่ย เขาเริ่มโตแล้วเนาะ กล้วยของป้านุชก็จะปลูกในป่าหน่อไม้เหมือนเดิมนะคะ มาอัปเดตเป็นตอนๆไปเนาะ <laughs> มีกล้วยมี เอ่อ มีผักหวานมีหน่อไม้นะคะทุกคน นอกนอกจากนั้นก็จะมีชะอมนะคะ อ่าชะอมเอามาเป็นพี่เลี้ยงเขาเนาะ ในป่าหน่อไม้ก็ได้ปลูกไปหมดเลยนะคะทุกคนเป็นแถวไปเลยเนาะ อ่าอัปเดตให้ดูกันเป็นตอนๆไปนะคะ เนี่ย ป้านุชตอนแรกว่าจะตายแล้วเนาะ ผักหวานของป้านุชนะเอามาซ่อมเมื่อฝนตกเนี่ย สรุปแล้วไม่ตายนะคะ เสี่ยงทุกอย่างเลยเนาะ เขียวปัดเลย เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ได้กิน กินนะคะทุกคนจ๋าแต่ที่บ้านนะต้นใหญ่มีอยู่ต้นเดียวนะแม่บอกว่าเป็นสิบ สิบปีแล้วนะ <laughs> ได้กินแต่ว่าไม่ค่อยโตนะคะทุกคนเป็นสิบปีเลยนะ แต่ไม่ตายนะคะต้มหัวปนุษแหละ แต่ก็ได้กินนิดๆหน่อยๆนะคะเขาไม่ค่อยงามเนาะปลูกข้างบ้านนะคะทุกคน ตรงนี้ป้านุชก็เลยเอามาปลูกเนาะ เออเขาอยู่แบบธรรมชาตินะคะทุกคนจ๋าจะให้อยู่แบบธรรมชาตินะคะทุกคนจ๋า
ป้านุช
จะไม่ให้อยู่รดน้ำแบบ แบบว่าจะติดสปริงเกอร์อะไรประมาณนั้นนะป้านุชไม่ให้เขาติดสปริงเกอร์นะคะ อ่าป้านุชจะลองดูว่าถ้าป้านุชไม่รดน้ำนี้เขาจะรอดไหม จะรอดแล้งไหมนะคะทุกคน เอ่อถ้าหน้าแล้งร่อแร่ร่อแร่ถ้ามันแล้งเกินไปนะคะป้านุชก็ต้องรดเหมือนกันเนาะ เอ่อตอนนี้ป้านุชยังไม่ติดสปริงเกอร์ให้เขานะคะ ติดให้แต่หน่อไม้ <laughs> สปริงเกอร์ติดให้แต่หน่อไม้นะคะทุกคน เนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยเนาะผักหวานของป้านุช ก็จะปลูกไปแบบนี้เลยเป็นแถวไปเลยนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ปลูกไปทั่วเลยนะคะทุกคนจ๋านู่นปลูกไป ปลูกอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้กินนะคะไม่นานป้านุชคิดว่านะ เพราะป้านุชสนใจจะให้อยู่แบบธรรมชาตินะคะทุกคนจ๋า
ป้านุชใจไง
จะไม่ให้อยู่รดน้ำแบบ แบบว่าจะติดสปริงเกอร์อะไรประมาณนั้นนะป้านุชไม่ให้เขาติดสปริงเกอร์นะคะ อ่าป้านุชจะลองดูว่าถ้าป้านุชไม่รดน้ำนี้เขาจะรอดไหม จะรอดแล้งไหมนะคะทุกคน เอ่อถ้าหน้าแล้งร่อแร่ร่อแร่ถ้ามันแล้งเกินไปนะคะป้านุชก็ต้องรดเหมือนกันเนาะ เอ่อตอนนี้ป้านุชยังไม่ติดสปริงเกอร์ให้เขานะคะ ติดให้แต่หน่อไม้ <laughs> สปริงเกอร์ติดให้แต่หน่อไม้นะคะทุกคน เนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยเนาะผักหวานของป้านุช ก็จะปลูกไปแบบนี้เลยเป็นแถวไปเลยนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ปลูกไปทั่วเลยนะคะทุกคนจ๋านู่นปลูกไป ปลูกอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้กินนะคะไม่นานป้านุชคิดว่านะ เพราะป้านุชสนใจไงสนใจเขา
เพราะป้านุช
อ่าแล้วก็มาคอยดูแลเขา เดี๋ยวอีกถ้าฝนตกตอนระยะนี้นะเดี๋ยว เดี๋ยวป้าจะให้ให้เด็กๆมาช่วยใส่ปุ๋ยขี้งัวอีกเนาะ ปุ๋ยขี้งัวก็ยังอยู่นะคะทุกคน ก็จะต้องใส่ให้เขาเนาะตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะคะ ต้องไล่ใส่ให้หมดเลย ป้านุชจะไล่ถ่ายคลิปให้ดูอ๋อตรงนี้ใส่ไปแล้ว เหลืออีกไม่ไม่กี่สิบต้นนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ได้ไล่ใส่ใหม่เนาะนี่
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
ต้นเขา สวยงามมาก
Ah, so far as the echo, where do we start?
มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ
You can discover a million stars.
เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวป้านุชก็จะอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ ให้เขา โตกว่านี้ก่อน
Here in the shadows,
ก่อนที่จะกลับสวีเดนนะคะทุกคน
I know you're scared.
ป้านุชก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ
Take my hand together,
อ่า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด
we'll make a stand.
subscribe กด กระดิ่ง แจ้งเตือน
We've got to fight to
เพื่อจะได้ดูคลิปของป้า นุชต่อไปนะคะ
find a way.
บ๊ายบาย
Dare to fall.